GarminFenix five S เครื่องนี้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ไม่เร่งไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมที่เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ก็เปลี่ยนออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ จากตอนแรกนะครับที่เครื่องส่งมานะครับก็คือ อนำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ พลังงานแบตเตอรี่จะลดลงเร็วนะครับ ก็จากอย่างเช่น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็จะลดลงไปเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอ อ กด ไม่จับสัญญาณ GPS ก็คือไม่บันทึกกิจกรรมนะครับ ก็พลังงานก็จะกลับมา เยอะเหมือนเดิมก็คือ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ได้นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวเราจะเลื่อนลงมา นี่นะครับเซ็นเซอร์ heart rate สามารถวัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ปุ่มเลื่อนลงเลื่อนขึ้น นะครับ ย้อนกลับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ตรงนี้ ก็ต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์ก็สั่นขึ้นสถานะการชาร์จนะครับ นี่นะฮะ ก็ตรงนี้ เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟก็เพราะว่าของเดิมนี้เสื่อมอายุการใช้งานนะครับ ก็ จากการทดลอง อนำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ก็พบว่าเครื่องเนี่ย มีอาการบอร์ดช็อตนะครับ ก็คืออะไรนะครับ ก็คือนำไปชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ แต่ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ยังดีกว่าแบตเตอรี่เดิมนะครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ ก็โดยเฉลี่ยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก นาทีนะครับ จากแต่ก่อนไม่ได้เลยนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ใหม่ถึงจะทำได้แบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ ก็โดยประมาณการนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้ลูกค้าก็โอเค รับได้เรารายงานให้ลูกค้าทราบนะครับ ก็ตัดสินใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็อธิบายให้กับลูกค้าทราบนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็อย่าไปชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์นะครับ ส่วนเรื่องจะถามว่าบอร์ดช็อตจะซ่อมได้ไหม ก็ซ่อมไม่ได้นะครับ จะเปลี่ยนบอร์ดใหม่ก็ไม่คุ้มนะครับ หรือจริงๆแล้วก็ไม่มี อะไรบอร์ดเปลี่ยนนะครับ ก็ตรงนี้จะเปลี่ยนทั้งชุดบอร์ดซื้อเครื่องใหม่ดีกว่า แต่อันนี้ก็ยังพอใช้งานได้ก็เลยเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ไม่เร่งไฟก็คือ อช่วงร้อยลงมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลงเร็วนะครับ แต่หลังจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็จะลดลงช้านะครับ ในโหมดนาฬิกา นะครับ ไม่ได้จับกิจกรรมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ